และที่เพื่อนเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือ ห้า ของใช้สุดเจ๋งที่ได้จากร้าน Mr.DIY ว้าว มีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยครับ ของจากร้านนี้โคตรถูกครับ ผลิตจากประเทศจีน แล้วจะทำภาษาเกาหลีทำแมวอะไรเนี่ยครับ โยงนี้แล้วก็โยงไปถึงฝั่งนี้ครับ สามบาทเท่านั้นครับ โอ้โห ว้าวไหนดูรูปก่อนนี่เฮ้ยโอ้โห รู้สึกได้ถึงความโค้ง จะลองทำที่นิ้วกลางนิดนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็จะได้เปรียบเทียบแกะและทดลองใช้กันดูเลยครับ ห้าห้า Infinity ในโลกนี้มี gadget เจ๋งๆ เยอะแยะมากมายที่รอให้เรามาเจอและใช้มันครับ สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับ นี่ครับคลิปวิดีโอ ห้า อุปกรณ์สุดเจ๋งมาแล้วครับ วันนี้เป็นหมวดหมู่จากทั้งหมดของร้าน Mr.DIY นะครับ ณ เวลานี้น่าจะไม่มีใครไม่รู้จักร้าน Mr.DIY แล้วใช่ไหมครับ คือเป็นร้านที่ขายของทุกอย่างครับ ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบมีทุกหมวดหมู่ครับ หมวดหมู่บ้านเครื่องมือของเล่น gift shop แต่งสวนรถยนต์มอไซค์ในครัวห้องน้ำโอ้มีทุกอย่างจริงๆครับ มีทุกอย่างที่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับโอ้โหมีแบบสารพัดสารเพเลยครับ และแน่นอนครับในความที่ของเขามีหลายอย่างขนาดนั้น มันจะต้องมีของเจ๋งๆ เป็นของเฟี้ยวๆหลบซ่อนอยู่ในแต่ละหมวดหมู่ครับ ซึ่งจริงๆมันมีเยอะมาก แต่ในวิดีโอนี้ครับผมจับมาให้ดู ห้า ชิ้นที่ผมคิดว่าเฮ้ยมันเฟี้ยวมันแปลกมันใหม่ดีนะครับและที่สำคัญของจากร้านนี้โคตรถูกครับ ของบางชิ้นเราเห็นในร้านทุกอย่าง ยี่สิบเลยนะครับ แต่ร้านนี้จะขายแค่ เก้า บาท แปด บาทอะไรอย่างงี้ครับ คือเขาขายตามราคาจริงๆเลยครับ ไม่ได้ว่าเหมารวมทุกอย่าง ยี่สิบ อย่างนั้นครับ มันดีตรงนี้ครับ แถมมีหลายเกรดให้เราเลือกด้วยนะครับ สมมติเราซื้อปากกาหนึ่งแท่งใช่ไหมครับที่ร้าน ดี ไอ วาย นะครับ มีตั้งแต่ปากกาแท่งละ ห้า บาท ยันแท่งละร้อยอะไรอย่างงี้ครับ คือจริงๆมันก็เป็นพื้นฐานที่เราต้องรู้อยู่แล้วนะครับว่าราคาสินค้ามันก็ตามคุณภาพนะครับ ถ้าไม่ได้เจอร้านที่โกงราคาจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นทางเลือกให้กับเราครับว่าเราอยากจะได้ของถูกๆมากก็ซื้อ ห้า บาทไป หรือว่าอยากได้ของดีมีคุณภาพหน่อยก็อาจจะแบบ ยี่สิบ สามสิบ หรือว่าถ้าดีมากเลยก็แบบแท่งละร้อยอะไรอย่างนี้ครับ เราสามารถเลือกได้ครับ ร้าน ดี ไอ วาย มีครอบคลุมเลยครับ สุดยอดครับ Mr.DIY ไม่ได้จ่ายผมนะครับ แต่ผมชอบมากครับ เป็นหนึ่งในร้านที่ผมเข้าประจำเลยเวลาไปเซ็นทรัลเนี่ย เข้าอยู่ สองร้านครับ Mr.DIY กับ Daiso เนี่ยครับ เพราะผมรู้สึกว่า สองร้านเนี่ยมันจะมีของเจ๋งๆแปลกๆใหม่ๆเยอะ และก็อยากเอามาบอกต่อเพื่อนๆด้วยครับ ว้ามาไกลเลยครับ มาวันนี้เรามาดูกันครับว่า ห้า ชิ้นมีอะไรบ้าง เรามาดูความเฟี้ยวของมันแกะและทดลองใช้กันดูเลยครับ มา อันแรกครับนี่ที่บีบยาสีฟันครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าอันเนี้ยไม่ได้ใหม่ไม่ได้แปลกอะไรครับ เห็นมานานมากแล้วแต่ผมยังไม่เคยลองใช้ดูเลยครับ ปกติผมก็จะใช้มือบีบแบบโอ้โหขั้นสุดเลยครับ ถ้ามันมีอันเนี้ยเขาว่ามันน่าจะรีดได้เรียบแบบหมดจดจริงๆครับ อันนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่ของจีนนะครับ ดูเป็นภาษาน่าจะเกาหลีไหมเหมือนจะเป็นภาษาเกาหลีนะเนี่ยตัวกลมๆตัวแบบนี้นี่เป็นภาษาเกาหลีครับเดี๋ยวดูกันนะผลิตจากไหนครับอ้าวผลิตจากประเทศจีนแล้วจะทำภาษาเกาหลีทำแมวอะไรเนี่ยครับ <laughs> เอออ่ะสงสัยเกาหลีมาจ้างผลิตนะครับอ่า นี่ก็มีสองอันสองสีครับแต่การใช้ก็ไม่ยากครับ ก็ใส่เข้าไปในยาสีฟันแล้วก็ลูดเลยครับ ถ้างั้นเรามาทดลองใช้กันดูเลยดีกว่านะครับ นี่ครับยาสีฟันของลูกสาวผมครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าถ้าเกิดใช้เจ้าของสิ่งนี้แล้ว มันจะเป็นยังไงครับ มันจะช่วยให้ออกมาหมดจดมากกว่าหรือเปล่านะครับ มาลองดูกันครับ เอาเลย อ้าวไม่ได้อ่ะแสดงว่าขนาดมันไม่ได้ครับมันลื่นเกินนี่เห็นไหมหรือว่ามันจะมีสองขนาดไม่แน่ใจนะอันนี้น่าจะเล็กกว่าหรือเปล่าอึ๊บ อึ๊บไม่ได้เหมือนกันครับ <laughs> อะไรกันเนี่ยเงาแสดงว่ามันไม่ได้ใช้กับทุกอันนะครับเหมือนยาสีฟันของลูกผมมันก็เล็กเกินไปครับพอมันใส่เข้าไปไม่ได้ครับเดี๋ยวผมต้องลองหาอันที่มันใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับเดี๋ยวลองดูใหม่อีกรอบนะครับ
Twelve seconds later.
อ่าอันนี้คืออะไรไม่รู้โฟมล้างหน้าหรืออะไรไม่รู้ของแฟนผมนะครับอ่ะอันนี้น่าจะได้นะครับมาดูเออ อืม นี่ครับ ไซส์ไม่ได้อีกครับอ้าวโว้ยอันนี้น่าจะรูดได้แต่ไซส์ก็ดันไม่ได้อีกครับการใช้กับยาสีฟันหรือหลอดพวกนี้มันพูดยากอะนะครับมันแบบเอ้ยแต่ละอย่างมันก็มีความไม่เท่ากันดูดิอันนี้ก็เล็กเกินอันนี้ก็ใหญ่เกินอ้าวสรุปทำไงทีนี้ครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าอยากจะซื้อไอ้ที่รูดแบบนี้นะครับควรจะหาที่มันมีหลายไซส์ในอันเดียวครับที่ ดี ไอ วาย สาขาผมนี่ไม่แน่ใจแต่สาขาอื่นผมเคยเห็นนะครับว่ามันมีครับมันจะมีบางทีไซส์เล็กไซส์ใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับควรจะซื้อแบบนั้นครับถ้าซื้อแบบเดียวกันสองอันอย่างนี้เห็นไหมครับพอใช้ไม่ได้ก็ใช้ไม่ได้ทั้งคู่เลยครับซึ่งอันเนี้ยผมใช้ไม่ได้เลยดูดิไอ้ที่มีอยู่อ่ะโอ้โหหมดกัน อันนี้เลยไม่ได้รู้เลยไม่ได้ลองใช้เลยว่าเป็นยังไงครับแต่ดูแนวคิดดูไอเดียเขาก็เจ๋งดีนะครับคือมันน่าจะรูดได้ดีกว่าใช้มือนะครับเราใช้มือรูดมันก็บางทีอาจจะมีตกหล่นด้านข้างไงเวลาเวลารูดขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยเราใช้สองมือเงี้ยแต่ถ้าการมีเนี่ยมันน่าจะรูดปื๊ดปิดปิดดีเลยครับที่บีบยาสีฟันอันนี้ราคาอยู่ที่ สิบสอง บาทครับได้สองชิ้นนี้เท่ากับว่าตกชิ้นละหกบาทเท่านั้นครับถ้าไปร้านทุกอย่างยี่สิบก็ยี่สิบบาทอ่ะอ่ะนี่แหละชิ้นแรกก็ถือว่าเป็นการแจ้งเตือนให้เพื่อนๆรู้แล้วกันนะครับว่าเวลาซื้อก็ต้องดูด้วยหรือว่าซื้อแบบหลายๆขนาดอย่างที่บอกไปนะครับหาชิ้นแรกนี่ครับที่รีดยาสีฟันครับไปไปชิ้นต่อไปกันดีกว่าครับ ชิ้นที่สองครับนวัตกรรมใหม่แห่งการแคะหูครับถ้าใครเคยแคะหูเป็นประจำน่าจะรู้นะครับว่าอุปสรรคแรกที่เราจะต้องเจอประจำก็คือมืดครับในรูหูมันมืดครับมืดมองไม่เห็นขี้หูครับกว่าจะมองเห็นครับต้องดึงหูครับหาแสงครับอึ๊กอึ๊กอึ๊กอ่าพอเจอแสงพอจะแคะอ้าวไม้บังมืดมองเห็นอีกเป็นอย่างนี้ประจำครับแต่ของสิ่งนี้ครับจะทำให้ปัญหาเหล่านั้นหมดไปครับเพราะนี่คือไม้แคะหูแบบมีไฟในตัวครับ ตบมือให้เลยครับโอ้โห คิดได้ไงเนี่ยครับสุดยอดครับตอนที่ซื้อมามันมีสองแบบให้เลือกครับแบบใส่ถ่านกับแบบชาร์จครับซึ่งแน่นอนครับผมต้องเลือกแบบชาร์จอยู่แล้วครับเพื่อให้สะดวกสบายครับไม่ต้องมาเปลี่ยนถ่านอยู่บ่อยๆนะครับแบตหมดก็ชาร์จแบตหมดก็ชาร์จเอาประมาณนี้นะครับมาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับนี่ดูว่ามีอะไรบ้างหนึ่งชิ้นบัมว้าวไหนดูรูปก่อนนี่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 จะเป็นประมาณนี้ครับเป็นแสงส่องเข้าไปเลยครับไม่ต้องกลัวมืดอีกต่อไปครับเอามาดูครับของที่มีนะครับก็มีตัวที่เป็นด้ามจับตรงนี้นะอ่านี่ไงเห็นไหม มีแสงอยู่เลยครับอันนี้ก็สายชาร์จครับเอาไว้เสียบชาร์จได้ที่ตัวตรงนี้ครับเสียบชาร์จแล้วก็ไม้แคะหูครับไม้แคะหูตรงนี้มีสองความยาวครับอันนี้จะสั้นกว่าอันนี้จะยาวกว่านะครับก็น่าจะใช้กับขนาดหูแต่ละคนที่ไม่เท่ากันนะครับวิธีใช้ก็น่าจะต้องแค่เสียบไหมเสียบปุ๊บลองเปิดไฟดูนะครับ นี่โว้ว้าวแบบไม้แคะหูเรืองแสงอะครับดูโอ้เห็นไหมเจ๋งอ่ะลองดูนะครับเนี่ยสมมตินี่คือรูหูเรานะครับอ่ะเราส่องเข้าไปเห็นไหม อ่ามันจะมองเห็นนี่เห็นไหม มองเห็นข้างในเลยอ่ะนี่อ่า โอเคเนี่ยผมทดลองให้ดูอย่างนี้พอนะครับผมมองว่าไม่ต้องลองดูกับหูจริงหรือว่าต้องเอาขี้หูออกมาให้ดูนะครับผมว่าภาพมันก็จะไม่น่าดูเกินไปครับให้ดูครับสมมติว่านี่คือหูเห็นไหมมองเห็นข้างในเลยอ่า นี่ถ้าเปลี่ยนกันแบบไม่มีนะเห็นไหมเราก็จะมองแบบแคะยากครับอ่าเห็นไหมแบบมองไม่เห็นนะแต่ถ้ามีไฟนี่โอ้โห perfect สุดยอดครับถ้าใครเป็นตัวเล็กหน่อยหรือว่าเป็นเด็กอะไรก็เปลี่ยนเป็นอันสั้นครับมีอันสั้นอันยาวครับง่ายครับแค่เสียบเข้าจึ๊กเปิดไฟปั๊บแคะได้เลยครับและบนด้านหัวนี้ก็น่าจะเป็นไม่แน่ใจว่าพลาสติกหรือซิลิโคนนะครับถ้าเกิดเป็นแบบสแตนเลสอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยบางทีแบบมันจะบาดหูได้ไงอันนี้มันจะเป็นแบบนิ่มๆอะครับนี่เลยครับคือความเฟี้ยวของชิ้นนี้ครับถ้ามีเจ้าสิ่งนี้อยู่การแคะหูก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปเลยครับแค่เสียบเปิดไฟและแคะเลยครับสุดยอดนี่ไม้แคะหูเรืองแสงอัจฉริยะว้าวขอตั้งชิ้นนี้แล้วกันเฟี้ยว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 อ่าเยี่ยมเอาไปหาซื้อมาใช้กันได้นะครับชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับห้าสิบเก้าบาทแต่ได้อย่างนี้ก็โอเคนะครับเฟี้ยวแล้วครับโอ้โห ถ้าเป็นแบบใส่ถ่านจะถูกกว่านี้ครับรู้สึกจะสี่สิบเก้าหรือสามสิบเก้านี่แหละครับแต่ผมคิดว่าเอาแบบชาร์จแบตอะมันจะคล่องตัวมันจะใช้งานได้ดีกว่าครับเลยซื้อแบบชาร์จได้มาอย่างนี้ครับเป็นราคาเป็นมิตรมากเลยครับนี่ชิ้นที่สองครับเฟี้ยวปะล่า นี่เอ้ยอะไรเนี่ยแท่งแท่งอะไรเนี่ยแท่งหันสายหรือเปล่าครับไม่ใช่ครับอันนี้คืออุปกรณ์ดูแลทำความสะอาดเล็บครับนี่ตรงนี้เห็นไหมเป็นรูปเล็บครับใช้แต่งเล็บเราให้สวยครับไม่ว่าจะเป็นการตะไบการแบบว่าขัดสิ่งสกปรกออกทำให้เล็บเงาหลายๆอย่างเลยครับซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนเลยครับทำตามลำดับที่เขียนบนหน้าเขานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่จะแกะให้ดูเลยดีกว่าเนาะนี่อ่า คือตรงนี้มันจะมีตัวเลขกำกับอยู่นี่ไหมครับหนึ่ง สอง สาม นี่ ไหนสี่สี่อยู่ไหนสี่นี่สี่ห้า หกเจ็ดครับว้าวน่าสนใจครับอันนี้คือผมไม่รู้จักหรอกครับแฟนผมบอกว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้จะทำให้เล็บเราแบบสวยเงางามครับเดี๋ยวเราต้องลองใช้กันดูนะครับว่าใช้แล้วมันจะแตกต่างจากเดิมยังไงบ้างนะครับนี่ ปึ๊บอ่าคือแต่ละหน้าก็จะมีแบบสัมผัสที่แตกต่างกันครับคล้ายๆกระดาษทรายไหมเริ่มจากหยาบสุดก่อนแล้วค่อยละเอียดละเอียดลงอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้ครับภาษาตรงนี้ครับเนี่ย Grain Gloss เนี่ย Limmer Limmer นี่น่าจะเป็นยี่ห้อครับ Grain Gloss Grain Moyen อะไรเนี่ยครับผมลองไป search เปิด dict หาดูแล้วครับไม่ใช่ครับมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นภาษาอะไรเหมือนกันนะครับก็เลยไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรบ้างแต่ละส่วนนะแต่ก็เดี๋ยวลองทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับลองเปรียบเทียบกันแล้วกันสองนิ้วว่าเป็นยังไงนะครับอ่ามาลองดูกันอ่ะนี่ตรงนี้ผมจะลองทำที่นิ้วกลางนิ้วนึงแล้วกันนะครับแล้วก็จะได้เปรียบเทียบว่าอันที่ทำกับไม่ทำเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับอ่าโอเคไหมนี่ลองกันนะลองดูก่อนลองใช้เบอร์หนึ่งก่อนนะครับนี่เบอร์หนึ่งนะครับอ่ะ เอ้ยใช่เหรอโห เฮ้ยจริงไหมเนี่ย ดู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  ทำไมเล็บเป็นรอยหมดเลยอ่ะ เฮ้ยใช่หรือเปล่าเนี่ย เอาไม่แน่ไม่แน่เขาอาจจะขัดข้างหน้าออกไปก่อนครับพวกเล็บพื้นเก่าของเล็บเราขัดออกไปก่อนเฮ้ยโอ้โหนี่นี่นี่เล็บเราเป็นฝุ่นผงงี้เลยเหรอเฮ้ยหน้าเสียเลยอ่ะเฮ้ยเอาแล้วครับต้องลุ้นนะครับว่าจะใช้ไม่ได้นี่เล็บเราไม่สวยเลยนะครับเนี่ยโอ้โหนี่นี่เปรียบเทียบกันก่อนนะครับมาขั้นตอนที่หนึ่งครับมาขั้นตอนที่สอง โอ้โหหนักกว่าเดิมครับ นี่ โอ้โหสามเอาเอานะ หวังว่ามันจะใช้ได้ผลนะครับไม่งั้นเล็บผมอย่างนี้เสียเลยอ่ะหน้าเล็บโอ้สาวสวยๆปิ้ง เฮ้ย เหมือนแบบหน้ามันเปิดมาแล้วอ่ะ <laughs> น่ากลัวจังเบอร์สี่อ่ะนะ เฮ้ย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 มีลุ้นมีลุ้นพอเริ่มใช้เบอร์สี่เริ่มเรียบเนียนขึ้นแล้วครับอ่าแล้วแล้วแล้วเบอร์ห้าเบอร์ห้า ปิ้ง เนียนไหมเฮ้ยทำไปเล่นไปดูเนียนขึ้นครับแต่ว่ามันยังไม่มันวาวเหมือนตอนก่อนทำนะครับมาต่อไปเบอร์หกครับมาลองดูกัน ดูเริ่มมีความเป็นไปได้ครับและสุดท้ายครับเบอร์เจ็ดครับนี่ถ้าเบอร์เจ็ดทำแล้วเล็บยังไม่เงานี่พลาดเลยนะครับพลาดเลยนี่มาลองดูกันฮึบ ปิงเฮ้ยโหเฮ้ย บ้านะ นี่ สังเกตครับความแตกต่างดูดิใช้ได้จริงครับนี่เดี๋ยวผมเล่นกับแสงให้ดูเห็นไหม ดูเปรียบเทียบครับอันนี้คือเล็บที่ทำนะครับอันนี้คือเล็บที่ไม่ได้ทำนะครับดูดิ ว้าวเฮ้ย โอ้โห ชัดครับชัดอันนี้ได้ผลจริงครับอุ้ยเล็บเงาวับขึ้นมาเลยอ่ะเหมือนไปทาเจลให้เงาเงาอ่ะที่เปรียบกับรถเหมือนไปเคลือบแก้วอะไรประมาณนี้เลยครับเฮ้ยอย่างเงี้ยทำทุกเล็บนี่สวยแน่นอนเลยครับโอ้โหว้าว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 งั้นเดี๋ยวผมขอลองทำให้มันครบทุกเล็บเลยนะครับดูว่าเป็นยังไงบ้างครับมือจะออกมาสวยหรือเปล่านะครับแป๊บหนึ่งนะครับ และนี่ครับคือสภาพเล็บที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับโอ้โหมองผ่านๆอย่างนี้ดูเงานะครับแต่เข้ามาดูใกล้ๆครับ สังเกตดีๆเห็นไหมครับมันเงาแต่ว่ามองข้างในมันก็ขรุขระขรุขระอยู่นะครับผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้อาจจะแบบในขั้นตอนไหนสักขั้นตอนผมอาจจะทำได้ไม่เรียบเนียนพอดูนิ้วชี้นี่หนักเลย นี่กลายเป็นว่าเล็บเป็นรอยเงาเงาแต่ว่าเป็นรอยหมดเลยครับน่าจะมีบางขั้นตอนที่ผมทำไม่ละเอียดพอนะครับเทียบกับด้านขวาครับคือความเงามันแตกต่างกันครับเนี่ยมือซ้ายของผมเนี่ยมันเงากว่าอยู่แล้วครับแต่มือขวาครับเรียบเรียบเนียนครับอันนี้เล็บแบบเป็นรอยหมดเลยฮะเออแล้วก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับแต่สรุปแล้วนะทำมานะนิ้วกลางนิ้วเล็กสุดที่ทำมาสวยสุดแล้วครับเพราะนิ้วอื่นๆมันเริ่มแปลกๆแล้วครับไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่ามันใช้ซ้ำที่เดิมเยอะหรือว่าอะไรยังไงนะครับเนี่ยนะอ่าแล้วก็ดูที่พื้นเนี่ยเห็นไหมดูดิ นี่คือเศษของเล็บเราเหรอเนี่ยเล็บเราแบบเป็นผงๆอย่างนี้คล้ายๆเหมือนปูนซีเมนต์เหมือนที่เวลาเขาตัดก่อสร้างบ้านอะไรเงี้ยเหมือนเวลาช่างเจาะกำแพงลงมาเงี้ยนะโอ้นี่เล็บเราเหรอครับเนี่ยแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ชิ้นที่สามนี้นะครับทำให้เล็บเงาได้จริงครับแต่ต้องละเอียดกว่านี้ครับต้องแบบปราณีตทำให้สวยๆนะครับเนี่ยเหมือนเล็บแรกสุดสวยสุดเลยครับและอื่นก็ตามลำดับครับใครที่รักสวยรักงามหรือว่าคุณผู้หญิงครับคุณผู้ชายคนไหนมีแฟนก็อยากให้แฟนเล็บสวยก็จัดซื้อให้ผู้หญิงได้นะครับหรือว่าคุณผู้หญิงที่ดูอยู่ก็ซื้อมาใช้ก็ได้นะครับแต่คงไม่จำเป็นหรอกนะครับส่วนมากผู้หญิงชอบจะเข้าร้านทำเล็บมันเนาะให้เขาทำเล็บให้สวยๆก็ได้ครับแต่อันนี้ก็คือราคาถูกครับเพราะของชิ้นนี้ราคาแค่ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นครับว้าวโอ้โหเจ๋งอะทำให้เล็บเงาได้โอเคนะครับยี่สิบห้าบาทซื้อมาใช้เล่นๆไม่เสียหายเลยนะครับเนี่ยนึกว่าแพงกันเป็นร้อยสองร้อยอันนั้นนะค่อยคิดหนักหน่อยอันนี้ยี่สิบห้าบาทครับจัดไปได้เลยครับนี่ชิ้นที่สามครับเฟียวปลา นี่เอ๊ะเชือกอะไรครับเชือกฟางเอามาทำอะไรอะผูกคอเหรอ <laughs> ไม่ใช่ครับนี่ครับมันคือเชือกตากผ้าครับแบบเป็นร่องให้เรียบร้อยครับดูจะรู้ตรงนี้น่าจะเข้าใจนะครับข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมครับเสื้อของเราที่ตากมันจะไม่มาชนกันครับอ๋อนึกภาพออกใช่ไหมครับถ้าเกิดเราตากราวตากผ้าที่เป็นราวเหล็กธรรมดาอย่างเงี้ยเวลาลมพัดปุ๊บมันจะมาชนกันใช่ไหมครับแต่เชือกนี่ครับมันแบ่งเป็นช่องให้เรียบร้อยเลยครับทำให้เวลาเราตากมันจะไม่ชนกันครับโอ้โหมันจะเฟี้ยวยังไงเดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ นี่เลยครับนี่ครับนี่เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่ผมบอกครับเนี่ย เราสามารถเอาไม้แขวนมาเกี่ยวตรงนี้ฟึบได้เลยครับเราไม่ต้องกลัวผ้ามันมาชนกันเลยครับมันก็จะแยกแยกแยกแบบชัดเจนนะครับแต่ครับแต่ตรงนี้มันก็เป็นเหมือนเชือกคล้ายๆเชือกไนล่อนที่เอามาถักๆกันนะครับซึ่งไม่แน่ใจความแข็งแรงมันจะแข็งแรงทนทานได้มากขนาดไหนนะครับความยาวที่ผมซื้อมาในวันนี้ก็คือห้าเมตรครับนี่แบบยาวมากห้าเมตรถือว่ายาวมากๆนะครับก็แล้วก็หาที่แขวนครับแล้วก็ตากผ้าได้เลยครับผมเป็นห่วงเรื่องเดียวเรื่องความแข็งแรงครับนึกออกใช่ไหมครับว่าเชือกเนี่ยจะต้องตากแดดตากฝนอยู่ตลอดกรณีที่เราจะใช้ข้างนอกตากแดดนะครับถ้าเอาไว้ตากในบ้านก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับแต่ถ้าเราต้องตากข้างนอกตากแดดอย่างเงี้ยไม่รู้มันจะคงทนแข็งแรงมากขนาดไหนครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราตากอย่างนี้ครับแล้วมันมีตรงนึงขาดปั๊บมันก็ไปทั้งหมดเลยใช่ไหมอ่าแต่ก็ยาวอยู่นะห้าเมตรต้องไปลองใช้กันดูนะครับว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับไปเราไปลองใช้กันดูดีกว่าครับ อ่ะวันนี้ผมจะทดลองตากตรงนี้แล้วกันนะครับนี่ นี่ครับตรงนี้เรียกว่าอะไรอ่ะที่แบบหลังคานี่ครับเนี่ยตากนี่ครับโยงนี้แล้วก็โยงไปถึงฝั่งนี้ครับอ่าเรียกว่าตากในร่มตรงนี้นะครับซึ่งก็ค่อนข้างยาวพอสมควรครับก็ตากผ้าได้เยอะพอสมควรนะครับที่ผมต้องเลือกตรงอย่างนี้นะครับเพราะผมคิดว่าถ้ามันมีแบบเป็นอย่างเงี้ยมันจะได้แบบรับน้ำหนักได้ครับถ้าเราผูกกับเสาอย่างเงี้ยไม่แน่นะครับการผูกเราไม่ดีพอเวลาตากไปหนักๆมันอาจจะร่วงหล่นปุ๊บลงมาก็ได้ใช่ไหมครับมันน่าจะต้องมีอะไรแบบแง่งนิดนึงเพื่อแบบให้รับน้ำหนักได้นะครับน่าจะต้องประมาณนี้น่าจะโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูกันก่อนแล้วกันนะครับเพราะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับมาลองทำกันดูเลย ฮึบนี่ตอนนี้อ่าเฮ้ยดูดูแข็งแรงน่าดูนะครับเพราะมันเป็นเชือกไนล่อนไงไม่ใช่เชือกฟางนะครับอ่ะแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งเออจริงๆผูกเอาน่าจะแข็งแรงกว่านะครับการใช้ตะขอเมื่อกี้มันอาจจะแบบว่าหลุดหลวมได้เนาะ นี่ลองครั้งนี้ใช้การผูกแบบนี้เอานะเออนี่อย่างนี้ดูแข็งแรงกว่าอีกนะครับอ่ะแล้วก็จะได้ราวตากผ้าแบบนี้ครับ มีเป็นช่องแบบพร้อมเลยครับเห็นไหมนี่สวยครับเดี๋ยวผมเทียบกับราวตากผ้าแบบเก่าให้ดูครับนี่ อ่ะ ราวตากผ้าแบบเก่าแบบนี้เห็นไหมครับถ้าสมมุติว่าเราตากตากไว้พอลมพัดปุ๊บปุ๊บก็มาติดกันเลยเห็นไหมก็ไม่ได้แล้วครับแต่แบบนี้ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวผมเอาไม้แขวนมาเสียบให้ดูนะครับ
Fifteen minutes later.
นี่ครับคือดีครับคือดีมากๆเลยครับเห็นไหมถ้าลมพัดแค่ไหนมันก็ไม่เป็นไรไม่ติดไม่หลุดง่ายๆด้วยเห็นไหมดูดิ perfect เลยครับสุดยอดนี่คือของที่ผมตามหามานานครับแต่ทีนี้ครับเรื่องน้ำหนักเนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจครับถ้าเราซักผ้าที่แบบว่ามันเปียกมากๆครับมันน่าจะแบบดึงลงมาเยอะนะครับไม่รู้ว่ามันจะแข็งแรงทนทานได้มากขนาดไหนเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องลองใช้ยาวๆครับลองดูวันนี้มันอาจจะยังไม่รู้ครับวันนี้อาจจะรับน้ำหนักได้ใช้มันอาจจะยืดย้วยอะไรอย่างนี้นะครับก็ตามราคาเนาะยี่สิบสามบาทได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าเป็นการเพิ่มมิติในการตากผ้าได้นะครับ ใครไม่ใช่พ่อบ้านไม่รู้หรอกครับว่าการตากผ้ามันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดไหนครับ <laughs> อ๋อแล้วข้อดีอีกอย่างนึงก็คือมันเคลื่อนย้ายได้ด้วยครับบางทีตรงนี้เอ้ยไม่โดนแดดหรือว่าไม่ถูกใจก็ย้ายไปตรงนู้นตรงนี้จังหวัดจะพอใจครับหรือเวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดครับพกติดไว้ได้เลยครับเราซักผ้าอะไรตากอย่างนี้ก็ตากได้เลยครับเห็นไหมอเนกประสงค์มากสุดยอดจริงๆเชือกตากผ้านี่ครับ จำแมว นั่นแหละครับเป็นไงครับของชิ้นนี้น่าใช้หรือเปล่าครับของชิ้นนี้ครับค่าตัวสงวนอยู่ที่ยี่สิบสามบาทเท่านั้นครับเฮ้ย บ้านะยี่สิบสามบาทครับราวตากผ้าถ้าซื้อแบบสแตนเลสดีๆอย่างเงี้ยเป็นพันนะครับถ้ามันจะใหญ่ได้กว้างขนาดนี้ครับมันไม่น่าจะใหญ่เท่านี้ด้วยห้าเมตรไม่น่าจะมีราวที่ใหญ่ขนาดห้าเมตรนะครับนี่แบบได้ห้าเมตรและยี่สิบสามบาทอะเราซื้อมาห้าเส้นมาซ้อนกันให้แข็งแรงยังได้เลยนะครับร้อยเดียวโอ้โหสุดยอดสุดยอดเยี่ยมเลยถือว่าโอเคนะครับราคานี่แบบเป็นมิตรมากราคานี่เหมาะจะใช้มากๆเลยครับคุณผู้ชมคิดว่าเป็นไงครับเจ๋งบ้าล่า และชิ้นสุดท้ายครับนี่ มันก็จะยาวๆหน่อยๆนะครับมันคือที่ทำความสะอาดท่อครับคือจริงๆมันไม่ใช่ชิ้นเดียวกันนะครับมันเป็นสองชิ้นครับแต่ผมคิดว่าเฮ้ยมันควรจะต้องใช้คู่กันใช้ด้วยกันผมก็เลยจัดมาสองอันนะครับรวมเป็นอันเดียวนะครับในมือผมด้านซ้ายนี่ที่เป็นสีดำครับคือที่ทะลวงท่อครับทะลวงไปเอาสิ่งสกปรกขึ้นมาจากท่อครับส่วนอันที่สองนี้นะครับเป็นคล้ายๆแบบแปรงทำความสะอาดในท่อครับอาจจะนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวมาดูผลิตภัณฑ์ใกล้ๆครับแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองใช้กันครับมา อ่ะนี่นะครับอันแรกนะครับเพื่อนๆดูที่ตัวตรงนี้ดีๆครับ เห็นไหมมันจะเป็นคล้ายๆตะขาบตรงนี้ครับแล้วก็ดูรูปข้างล่างนี่เห็นไหมหย่อนลงไปปุ๊บมันก็จะซอกซอนเข้าไปตามท่อครับแล้วก็ไปดึงสิ่งสกปรกขึ้นมาครับอ่าพอดูตรงนี้เสร็จแล้วยังไงครับนี่ตัวนี้ครับไปดูนะด้านปลายอยู่ไหนอ่านี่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 ด้านปลายตรงนี้เห็นไหมครับมันเป็นเหมือนแปรงครับนั่นแปลว่าอันเนี้ยมันแค่ดึงสิ่งสกปรกขึ้นมาใช่ไหมครับแต่แบบขอบขอบท่อครับมันก็ยังอาจจะยังมีคราบสกปรกอยู่ครับเจ้าสิ่งนี้ครับจะไปทำความสะอาดรอบๆท่อนั้นให้สะอาดมากขึ้นกว่าเดิมครับโอ้โหสุดยอดครับถ้าใช้กันเป็นแพ็คคู่นี่รับรองท่อของเราจะสะอาดเหมือนใหม่เลยครับว้าวอันเนี้ยผมเคยเห็นเยอะแยะแล้วนะครับแต่ไอเดี๋ยวที่เป็นแปรงอย่างเงี้ยเพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละครับสอดเข้าไปแล้วก็หมุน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 ครับอันนี้เดี๋ยวเราไปทดลองใช้กันดูดีกว่านะครับว่าใช้กับท่อจริงแล้วมันจะเป็นยังไงครับอันนี้จะลากสิ่งสกปรกขึ้นมาได้เยอะอะไรยังไงอันนี้จะปัดยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันเลยดีกว่านะครับทั้งสองชิ้นนี้ต้องบอกว่าราคาสูงอยู่นิดนึงนะครับตอนที่ผมซื้อเขาติดราคาข้างบนครับมันเลยสูงครับทุยไม่ใช่อย่างนั้นครับถูกมากครับอยากจะบอกครับสีดำอันนี้ที่ดึงสิ่งสกปรกออกมานะครับสิบสามบาทครับ สิบสามบาทจริงๆมันก็เหมาะสมกับราคามากนะครับเพราะเป็นพลาสติกเปล่าๆไม่มีอะไรเลยครับแค่เป็นแง่งๆแค่นี้สิบสามบาทครับส่วนอันนี้แบบเพิ่มเติมแบบมีแปรงแล้วก็สามารถหมุนที่หัวได้ตรงนี้ครับก็เป็นสามสิบเอ็ดบาทครับนี่เขาเล่นอะไรกันเนี่ยสิบสาม สามสิบเอ็ดเนี่ยครับโอ้เท่ากับสองชิ้นนี้ราคาสี่สิบสี่บาทครับโอ้โห ถ้าสี่สิบสี่บาทแล้วมันจะระเบิดท่อเราได้โคตรคุ้มครับแต่ทีนี้เราต้องมาทดลองใช้กันดูครับว่ามันจะเฟี้ยวจริงๆหรือเปล่านะครับไประเบิดท่อกัน มาดูกันครับตรงนี้คืออ่างล้างหน้าที่ผมใช้ล้างจานเป็นประจำนะครับเฟี้ยวไงบ้านผมเฟี้ยวล้างจานที่อ่างล้างหน้า <laughs> อ่ะมานะครับเรามาลองแยงกันไปดูเลยครับว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยวก่อนนะ อ้าวมันเหม็นโค้งไปตามรูปเลยอ่ะเฮ้ยโอ้โหรู้สึกได้ถึงความโค้งเดี๋ยวแต่มันโค้งนิดเดียวมันก็ดีดกลับ มันโค้งไปทางไหนอะท่อก็ต้องโค้งไปข้างหลังเลยนะโค้งไม่ได้มากเลยอะแค่นิดหน่อย มันเหมือนมันไม่แข็งแรงพอที่จะโค้งไปครับ เนี่ย ตรงลงไปตรงๆได้อย่างเดียวเลยอ่ะมันจะโค้งไปยังไงอ่ะไม่เห็นโค้งเลย มันไม่โค้งครับมันไม่โค้งเข้าไปตามรูปของท่อไม่ได้เลยครับ เนี่ย แค่ตรงปลายตรงนี้เท่านั้นครับอ่าได้ผมมาสองเส้นแค่นี้ครับแสดงว่าอันนี้ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับหรือว่าถ้าผมสะอาดก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนาะอ่ะมาถ้างั้นเดี๋ยวลองใช้อีกชิ้นหนึ่งแล้วกันนะครับนี่สำหรับเข้าไปทำความสะอาดอ่าไม่แน่นะครับชิ้นนี้มันดูอาจจะแบบโค้งเข้าไปได้มากกว่าก็ได้ครับลองดูนะครับ ปึ๊บอันนี้คือสุดละ สุดเท่านี้มันไปโค้งต่อไปได้ไหมคือเราก็ไม่รู้ด้วยว่าท่อมันเป็นรูปแบบไหนมันจะโค้งไปยังไงครับปึ๊บไม่ได้เหมือนกันอ่ะไม่เป็นไรเนี่ยตรงนี้ทำความสะอาดตรงนี้ดูลองดูนะครับปึ๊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 บ ทำความสะอาดที่ท่อรอบๆครับเผื่อแบบว่าตรงท่อมันสกปรกมากก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ท่ออุดตันนะครับมันจะได้แหละมาลองดูกันนะครับ อืม ก็เป็นเศษฝุ่นสิ่งสกปรกเล็กน้อยไม่ได้มากเท่าไหร่ครับ เอ้ยหรือว่าท่อผมสะอาดจริงๆครับเนี่ยนี่ครับได้ออกมาประมาณนี้ มีเหมือนเศษฝุ่นผงนิดหน่อยแค่นี้เอง ไม่ได้อาจจะเป็นเพราะท่อผมสะอาดก็ได้นะครับอ่ะนี่ครับก็คือความเฟี้ยวของของชิ้นนี้ครับแต่ผมคิดว่าอาจจะใช้ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่มั้งนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คือนี่มันมีหลายปัจจัยครับ มันอาจจะแล้วแต่ท่อของเราแล้วแต่ลูกท่ออะไรเงี้ยมันหลายเรื่องนะครับ ยังไงก็ซื้อไปลองใช้ดูครับไม่เสียหายนะครับ อุ้ยเฮ้ยโอ้ตรงนี้ทำท่าจะหักไว้เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย เออด้วยความที่ดึงฝืนมากๆครับอ่าก็ไม่รู้เหมือนกันส่วนตัวผมคิดว่าอันนี้อาจจะใช้ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับบ้านผมนะสำหรับบ้านเพื่อนๆนี่ก็ไม่รู้นะครับต้องเอาไปลองใช้กันดูครับมันไม่แพงมากไปลองดูนะครับแต่ยังไงผมก็จะวางเจ้าสิ่งนี้ติดไว้ใกล้ๆแล้วกันเผื่อบางครั้งไหนที่ท่อมันตันก็ลองแยงดูว่าอาจจะใช้ได้ผลก็ได้ครับประมาณนี้เนาะอ่าโอเคชิ้นนี้เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นยังไงครับได้เห็นความเฟี้ยวของของทั้งหมดนี้แล้วเพื่อนคิดว่ายังไงเพื่อนๆชอบชิ้นไหนมากที่สุดคอมเมนต์บอกมาเลยครับส่วนตัวผมอย่างที่รู้นะครับผมชอบอะไรที่มันเป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมครับในห้าชิ้นนี้สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็คือชิ้นนี้อย่างแน่นอนครับไม้แคะหูเรืองแสงนี่ครับสุดยอดครับอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์โคตรๆตอบโจทย์แบบมากๆเลยนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าชิ้นอื่นไม่เจ๋งนะครับเจ๋งทุกชิ้นเลยครับเพราะไม่งั้นผมไม่เลือกมาทำวิดีโอหรอกใช่ไหมล่ะครับ ต้องขอปรบมือให้ผู้คิดค้นของทั้งหมดนี้เลยนะครับสุดยอดครับ แถมราคาไม่แพงด้วยนะครับเพราะของทั้งหมดห้าอย่างหรือเจ็ดชิ้นนี้นะครับรวมราคาแค่หนึ่งร้อยหกสิบสามบาทเท่านั้นครับโอ้โห สุดยอดครับนี่เป็นคลิปห้าอุปกรณ์สุดเจ๋งที่ถูกที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาเลยนะครับบางวิดีโอผมลงทุนแบบพันสองพันเลยนะครับแต่ว่านี้แบบหนึ่งร้อยหกสิบสามบาทอ่ะ นี่แหละความเจ๋งของร้าน ดี ไอ วาย ที่ผมถึงชอบเข้าครับเพราะราคาเป็นมิตรและมีอิสระให้เราเลือกครับจะเลือกของถูกพอใช้ได้หรือว่าจะเลือกของดีแพงไปเลยก็มีทั้งหมดเลยนะครับแนะนำเลยครับ Mister DIY ครับอย่าลืมนะครับเขาไม่ได้จ่ายนะครับแต่คือความชอบส่วนตัวจริงๆครับวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมครับและเพื่อนๆอยากเห็นห้าของสุดเจ๋งอยากเห็นผมมารีวิวของสุดเจ๋งเกี่ยวกับหมวดหมู่ไหนอีกคอมเมนต์บอกมาครับเดี๋ยวผมจะไปหารวบรวมมาแล้วจัดให้ดูอย่างแน่นอนครับแต่ต้องให้ครบห้าชิ้นก่อนนะครับเพราะช่องผม ห้าห้า Infinity ของทุกอย่างก็ต้องเป็นเลขห้าและทำให้เพื่อนๆหัวเราะออกมาว่าฮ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 ่าบ้าไปแล้ว อ่าเป็นประมาณนี้นะครับวิดีโอนี้มีเท่านี้ครับฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับและอีกช่องหนึ่งของผมครับช่อง cast เกมตอนนี้ผมกำลังลุยเล่นเกมนะครับก็จะเป็นเซียนเกมในอนาคตให้ได้ครับคือช่องป้าป๋า cast เกมครับแต่เป็นเกมมือถือนะจ๊ะไม่ใช่เกม พี ซี ที่หนักๆเครื่องครับเพราะแนวคิดของช่องป้าป๋าของผมก็คือทุกเกมที่ผมเล่นเพื่อนๆต้องเล่นได้ด้วยครับนี่ประมาณนี้ครับฝากอีกหนึ่งช่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะครับป้าป๋า cast เกมครับโอเคแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่องผมลงวิดีโอทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์เลยนะครับแล้วเจอกันไปยาวๆครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย